สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันอีกกับผมลุงสอนคนนอนนาครับ พ้อกันมื้อนี้ก็ 5 เมษาเนาะครับพี่น้อง ปี 2568 ครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็มีข่าวราคามันสำปะหลังครับ มาแจ้งให้พี่น้องเฮาได้ฮู้ สำหรับพี่น้องผู้ที่กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตอยู่ ตอนนี้ก็ดีใจนำเด้อครับ ทุกร้านที่เพิ่นรับซื้อตอนนี้ก็เริ่มปรับราคารับซื้อขึ้นแล้วนะครับเนาะ บางร้านก็ปรับขึ้นหลายแล้วเด้อครับพี่น้อง บางร้านก็ปรับขึ้นเป็น 10 สตางค์เนาะครับ บางร้านก็ยังปรับอยู่แค่ 5 สตางค์เนาะครับ ก็ดี ดีอยู่ครับพี่น้อง ดีกว่าเพิ่นบ่ปรับซะเลยเนาะครับเนาะ ครับ ก็ดีกว่าเพิ่นบ่ปรับขึ้นซะเลย ถึงแม้นว่าจะขึ้นบ่หลาย แต่ก็ปรับขึ้นอยู่ครับ ปรับขึ้นเรื่อยๆ ครับ ก็ดีใจนำพี่น้องผู้ที่กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตเนาะครับเนาะ สำหรับพี่น้องผู้ที่เก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วเนาะครับ ตอนนี้ก็เพิ่นก็เริ่มปลูกเนาะครับ เริ่มปลูกแล้วในบางพื้นที่ ตอนนี้ก็มีฝนลงมา ฝนตกลงมาแล้วเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ปลูกมันสำปะหลังครับ ตอนนี้ก็เริ่มปลูกกันได้หลายพื้นที่แล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับฟ้าฝนเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับ การเฮ็ดมันสำปะหลังครับ ก็บ่แม่นว่าพี่น้องจะได้ปลูกมันสำปะหลังนี่พร้อมกันครับ การปลูกมันสำปะหลังต้องอาศัยความชื้นเนาะครับเนาะ ความชื้นในดินต้องมีความชื้นนิดนึงครับ ถึงจะเพาะปลูกมันสำปะหลังได้ครับ ก็คือถ้าบ่มีความชื้น เฮาก็ไถบ่เข้านะครับพี่น้องเนาะ ครับ ก็ต้องรอฝนตกลงมาครับ ฝนตกลงมาให้ดินมีความชื้นพอเหมาะครับ เหมาะแก่การเพาะปลูก เหมาะแก่การไถครับ มันก็จะเป็นการไถเข้าเนาะครับพี่น้องเนาะ ไถได้ลึกครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งราคามันสำปะหลังเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับ แต่ละพื้นที่ ตอนนี้เพิ่นปรับขึ้นมาหลายปานใดแล้วครับ ครับ ก็มาเริ่มเบิ่งราคาจากจังหวัดอุบลก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะ สำหรับราคามื้อนี้ก็ที่อำเภอศรีเมืองใหม่เนาะครับเนาะ ทางร้านอำเภอศรีเมืองใหม่ครับ ตอนนี้เพิ่นก็ปรับขึ้นจากราคา 1 บาทเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บาท 20 สตางค์เนาะครับ ต่อกิโลครับ เป็นราคามันรวม ส่วนทางอำเภอน้ำยืนเนาะครับ นี่ก็เป็นราคามันรวมคือกันเนาะครับ ทางน้ำยืนครับ ตอนนี้ทางน้ำยืนเพิ่นก็ปรับขึ้นมาเป็นบาท 30 สตางค์แล้วเนาะครับพี่น้อง สำหรับราคามันเป็นมันรวมเด้อครับพี่น้องเด้อครับ ราคามันรวมหัวมันสดเนาะครับ ครับ ต่อมามาเบิ่งทางอำเภอนาเยียครับ เริ่มที่ร้านพ่อลำพืชผลเนาะครับ บ้านนาจาน อำเภอนาเยียครับ จังหวัดอุบล มื้อนี้เพิ่นซื้อมันรวมครับ หัวมันสด อยู่ที่บาท 25 สตางค์เด้อครับพี่น้อง จากบาท 20 สตางค์ครับ ตอนนี้เพิ่นก็ปรับขึ้นมา 5 สตางค์เนาะครับพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นซื้ออยู่ มื้อนี้เพิ่นซื้ออยู่บาท 25 สตางค์เนาะครับ ต่อมาเป็นร้านของพ่อใจเนาะครับ ของพ่อใจบ้านนาประชุมครับ อำเภอนาเยียคือกันครับ จังหวัดอุบล มื้อนี้เพิ่นซื้อหัวมันสดเป็นราคาของมันรวมเด้อพี่น้องเด้อครับ ทางร้านพ่อใจมื้อนี้เพิ่นก็ซื้ออยู่บาท 25 สตางค์นะครับ ต่อกิโลกรัมครับ นี่เป็นราคาของทางจังหวัดอุบลเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับ ต่อมามาเบิ่งทางชัยภูมิเฮาครับ บาดนี้ทางจังหวัดชัยภูมิ นี่ก็เป็นราคามันรวมคือกันเด้อพี่น้องเด้อครับ ที่อำเภอเทพสถิตครับ จังหวัดชัยภูมิครับ เป็นราคามันรวม มื้อนี้เพิ่นซื้อหัวมันสดอยู่ที่ 2 บาท 5 สตางค์เนาะครับเนาะ สำหรับทางชัยภูมิ มาเบิ่งทางนครราชสีมาครับพี่น้อง โรงแป้งเอี่ยมเฮง อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมานะครับ แป้ง 30% ครับ มื้อนี้เพิ่นซื้ออยู่ที่ 2 บาท 65 สตางค์ครับ เพิ่นซื้อราคาสูงอยู่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแป้ง เชื้อแป้ง 30% เนาะครับ ต่อมาก็มาเบิ่งทางอำเภอครบุรีนะครับเนาะ โรงแป้ง VP สตาร์ท 2000 นะครับ สำหรับเชื้อแป้ง 30% มื้อนี้เพิ่นซื้ออยู่ 2 บาท 35 สตางค์นะครับ สำหรับ 25% มื้อนี้เพิ่นซื้ออยู่บาท 95 สตางค์เนาะครับ มาเบิ่งทางอำนาจเจริญเนาะครับพี่น้อง สำหรับโรงแป้งเอี่ยมอำนาจแป้งมันครับ มื้อนี้เพิ่นซื้อหัวมันสด เชื้อแป้ง 30% เด้อพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นซื้ออยู่ที่ 2 บาท 10 สตางค์เนาะครับ ต่อกิโลครับ ต่อมาก็มาเบิ่งข้อมูลที่พี่น้อง FC เพิ่นแจ้งเข้ามาเนาะครับเนาะ จากคุณพนาเวศ อุดรธานีครับ ราคามันรวมมื้อนี้ก็อยู่บาท 50 สตางค์เนาะครับ คุณทองเปลวเนาะครับ นครสวรรค์ บาท 30 สตางค์ครับ คุณรัตนพร จากจังหวัดกำแพงเพชร นี่ก็บาท 40 สตางค์เนาะครับพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นข้อมูลที่ทาง FC เพิ่นแจ้งเข้ามานะครับ ลุงสอนก็ได้นำมาแจ้งให้พี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังของเฮาได้ฮู้ครับ ว่าแต่ละพื้นที่เพิ่นมีการซื้อขายกันจั่งใดครับ สำหรับพี่น้องผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ก็ขอให้แจ้งมานำเด้อครับพี่น้องเด้อครับ ว่าจังหวัดที่ ท่านอยู่ครับ ตอนนี้ราคาซื้อขายมันสำปะหลังตอนนี้เป็นจั่งใดแน่ครับ มีการปรับราคาขึ้นหรือบ่ครับ หรือว่าราคาอยู่คงที่ครับ หรือมีการปรับลดลงครับ คาดว่าราคาคงจะบ่ปรับลดลงดอกครับพี่น้อง ตอนนี้ผลผลิตก็จะเริ่มเบิดแล้วเนาะครับ ทุกร้านเพิ่นก็เริ่มปรับราคาขึ้นนะครับพี่น้อง ตอนนี้ เพราะว่าผลผลิตก็เริ่มเบาบางไปนำแน่แล้วครับ ครับพี่น้อง ต่อมามาเบิ่งข้อมูลการซื้อขายจากทางสมาคมผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังแห่งประเทศไทยนะครับ สำหรับแป้ง 25% ครับ แต่ละพื้นที่มื้อนี้เพิ่นรับซื้อราคาหลายปานใดเนาะครับ เริ่มที่จังหวัดชลบุรีเนาะครับ ชลบุรี มื้อนี้เพิ่นซื้อหัวมันสด แป้ง 25% ครับ มื้อนี้เพิ่นซื้ออยู่บาท 70 ถึงบาท 85 สตางค์เด้อครับ ไปทางจังหวัดระยองแล้วครับ บาดนี้ จังหวัดระยองครับ มื้อนี้เพิ่นซื้ออยู่บาท 95 สตางค์เนาะครับ สำหรับทางจังหวัดระยองเนาะครับ ฉะเชิงเทราครับ มื้อนี้เพิ่นซื้ออยู่ 2 บาทถ้วนเนาะครับ สระแก้วครับพี่น้อง มื้อนี้สระแก้วเพิ่นปรับขึ้นเด้อ เพิ่นปรับขึ้นครับพี่น้อง ขึ้นมื้อนี้ 5 สตางค์เนาะครับ จากวันก่อนเพิ่นซื้ออยู่บาท 70 สตางค์ ถึงบาท 85 สตางค์เนาะครับ มื้อนี้เพิ่นซื้ออยู่บาท 75 สตางค์ ถึงบาท 95 สตางค์เด้อ นี่ก็เป็นทางสระแก้วเนาะครับ เพิ่นปรับราคาขึ้น ทางนครราชสีมาครับ นครราชสีมา มื้อนี้เพิ่นซื้ออยู่บาท 70 สตางค์ ถึง 2 บาท 25 สตางค์นะครับ กาฬสินธุ์ครับ มื้อนี้บาท 75 สตางค์ ถึงบาท 95 สตางค์นะครับ ไปร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้เพิ่นซื้ออยู่บาท 85 สตางค์นะครับ สำหรับทางร้อยเอ็ด มหาสารคาม บาท 95 สตางค์ ถึงบาท 90 สตางค์เนาะครับ ขอนแก่น มื้อนี้เพิ่นปรับขึ้นเนาะครับ ขึ้นมา 10 สตางค์เด้อครับพี่น้อง วันก่อนบาท 90 สตางค์ มื้อนี้ปรับขึ้นมาเป็น 2 บาท 2 บาทถ้วนเนาะครับพี่น้อง นี่ก็ปรับขึ้นมา 10 สตางค์ครับ สำหรับทางจังหวัดขอนแก่นนะครับ อุดรธานีนะครับ อุดรธานีเนี่ยก็เป็นราคาเดิมครับพี่น้อง ราคาเก่าครับ วันก่อนเพิ่นก็ซื้ออยู่บาท 80 สตางค์นะครับ สำหรับมื้อนี้เพิ่นก็ซื้ออยู่บาท 80 สตางค์ส่ำเก่าเนาะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลราคาซื้อขายแป้ง ครับ นี่ก็เป็นข้อมูลราคาการซื้อขายหัวมันสดเนาะครับ เป็นเชื้อแป้ง 25% แล้วครับพี่น้อง สำหรับข้อมูลจากทางสมาคมผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังแห่งประเทศไทยเนาะครับ มื้อนี้ผมก็นำมาเผยแพร่ให้พี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็เป็น ครับ นี่ก็เป็นข้อมูลการซื้อขายหัวมันสดแป้ง 25% ของสมาคมผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังแห่งประเทศไทยเนาะครับพี่น้องเนาะ ผมก็ได้มาแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบเนาะครับ ต่อมามาเบิ่งทางจังหวัดนครราชสีมาครับ นครราชสีมา เพิ่นซื้อราคาหัวมันสดแต่ละพื้นที่เป็นจั่งใดแหน่ครับพี่น้อง มาเริ่มที่อำเภอเมืองแล้วครับ มื้อนี้เชื้อแป้ง 30% เพิ่นซื้ออยู่ 2 บาท 10 สตางค์ถึง 2 บาท 40 สตางค์เนาะครับ 25% บาท 70 ถึง 2 บาทเนาะครับพี่น้อง อำเภอปักธงชัยเนาะครับ เชื้อแป้ง 30% มื้อนี้เพิ่นซื้ออยู่ 2 บาท 20 สตางค์เนาะครับ แป้ง 25% บาท 80 สตางค์เนาะครับ นี่ก็เป็นการซื้อขายของอำเภอปักธงชัยเนาะครับ อำเภอสีคิ้วเนาะครับ ต่อมาสีคิ้วเนาะครับ แป้ง 30% 2 บาท 15 สตางค์ 25% บาท 90 สตางค์ หนองบุญมากครับ แป้ง 30% 2 บาท 5 สตางค์ถึง 2 บาท 20 สตางค์ ส่วน 25% บาท 75 สตางค์ถึงบาท 90 สตางค์เนาะครับ ครบุรี แป้ง 30% 2 บาท 20 สตางค์ 25% บาท 90 สตางค์ เสิงสาง แป้ง 30% 2 บาท 15 ถึง 2 บาท 65 สตางค์เนาะครับ เชื้อแป้ง 25% บาท 75 ถึง 2 บาท 25 สตางค์เนาะครับ อำเภอพิมาย เชื้อ 30% มื้อนี้เพิ่นซื้ออยู่ 2 บาท 30 สตางค์ ส่วน 25% บาท 90 สตางค์เนาะครับ ด่านขุนทด เชื้อแป้ง 30 มื้อนี้เพิ่นซื้ออยู่ 2 บาท 25 ถึง 2 บาท 30 สตางค์เนาะครับ 25% มื้อนี้เพิ่นซื้ออยู่บาท 85 สตางค์ถึงบาท 90 สตางค์เนาะครับ ขามทะเลสอ เชื้อแป้ง 30% มื้อนี้เพิ่นซื้ออยู่ 2 บาท 40 สตางค์ 25% บาท 90 สตางค์เด้อครับพี่น้อง นี่ก็เป็นทางขามทะเลสอ ชุมพวงครับ แป้ง 30% มื้อนี้เพิ่นซื้ออยู่ 2 บาท 25 ถึง 2 บาท 30 สตางค์เนาะครับ 25 เปอร์เซ็นต์ บาท 85 ถึงบาท 95 สตางค์เนาะครับ อำเภอบัวใหญ่ครับ เชื้อแป้ง 30 เปอร์เซ็นต์ 2 บาท 25 สตางค์ แป้ง 25 เปอร์เซ็นต์ บาท 85 สตางค์เนาะครับ ครับ นี่ก็เป็นข้อมูลการรับซื้อหัวมันสดหน้าโรงแป้งของจังหวัดนครราชสีมาครับ ว่าแต่ละพื้นที่ครับ แต่ละลานเพิ่นรับซื้อหลายปานใดนะครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็ได้นำราคาแต่ละพื้นที่มาแจ้งให้พี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังของเฮาได้ฮู้เนาะครับ ครับ นี่ก็เป็นข้อมูลราคาการซื้อขายหัวมันสด มื้อนี้ลุงสอนก็ได้นำมาแจ้งให้พี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังของเฮาได้ฮู้เนาะครับ ว่าแต่ละพื้นที่ครับ แต่ละจังหวัดราคาซื้อขายเท่าไหร่ครับ เอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนเด้อครับ ที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีเสมอมาครับ เอามื้อหน้ามีข่าวคราว มีความเคลื่อนไหว ราคามันสำปะหลังจะเป็นจั่งใด เดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้พี่น้องเฮาได้ฮู้ได้ทราบอีกคือเก่าครับ เอาไว้มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ